มีลูกเพจสอบถามนะคะ เกี่ยวกับการแจ้งเตือนข้อมูลแบบนี้ค่ะ การแจ้งเตือนข้อมูลคุณใช้อินเทอร์เน็ตไปแล้ว 12 กิกนะคะ เมื่อเราไม่ต้องการให้อินเทอร์เน็ตแจ้งเตือน เรากดปิดได้นะคะ เพราะส่วนใหญ่มือถือที่ตั้งมานะคะ เขาจะตั้งจำกัดไว้ทั้งหมดเลย ถ้าเราอยากต้องการที่จะใช้เน็ตไวๆแบบไม่จำกัดก็ปิดการแจ้งเตือนตรงนี้ได้ค่ะ เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วไปที่การเชื่อมต่อ หลังจากนั้นนะคะให้เราไปที่การใช้ข้อมูลแตะเข้าไปค่ะ ไปดูที่หัวข้อ รอบการเก็บเงินนะคะ และการแจ้งเตือนแตะเข้าไปได้เลย สังเกตดูค่ะ การแจ้งเตือนเราตั้งไว้นะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ตั้งไว้แค่ 2 กิก เมื่อเราใช้เกินแบบนี้มันก็จะแจ้งเตือนเห็นไหมคะ หรือถ้าเราไม่ต้องการให้แจ้งเตือนกดปิดได้ หรือจะต้องการให้แจ้งเตือนก็ตั้งไว้ว่าเราจะใช้งานวันหนึ่งประมาณกี่กิกนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเราใช้เกินกันแทบหมด ถ้าเราอยากตั้งเวลานะคะ อยากตั้งว่าวันหนึ่งเราจะจำกัดใช้ประมาณกี่กิกนะคะ บริหารจัดการเองก็ตั้งไปที่ตรงนี้ได้เลย วันหนึ่งอาจจะเอา 20 กิกก็ได้กำหนดนะคะ พอเราใช้ถึงครบ 20 กิกเขาก็จะแจ้งเตือน หรือไม่ต้องการให้แจ้งเตือนก็กดปิดแบบนี้ เราก็ใช้งานได้ตามปกติค่ะ อินเทอร์เน็ตไม่ช้าด้วย เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้งานแบบจำกัดค่ะ